ตัสนาไปได้เซตที่สองนะอันน uh, ี้เริ่มเซตที่สามนะเซตที่สามนี่หนึ่ออกละสองศูนย์สองศูนย์นะเซตที่สามนะไม่ไอ้วันเจ้ามาฮอดละ anh oh. tu hết Chơi lục bình nữa, lục bình, tế bình Nâng sán Áo nó nâng, nó nâng tú sán โอ้ลาดสวยนรักเลยนะสองสามสีสองสามสามซตัวเอระบคาสะสามสีคะแนนโซซีกันด้สามซี โอ้หลอกงามะห้าสาดดเต้นน่ะสี่หกโอ้ตูผ้ผาแล้วนะ ห้าหกโอห้าเท่าวะเอาห้าเท่าเลยเนอเม่กี้นับคะแนนลเลยคะแนนหาเท่าไล่มาหาเท่าละคะแนนวกหาเนอโจชีน่ะแนนโชีนเ่านีจีน่า

Ô lòng năm bọn là nhau nhau đó. nhau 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 Nó nhau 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 đó, tôi mua, tôi, tôi, tôi เหนียวไม่แพ้โอ้าฟาวเองแหละโอ้อลอได้งาบได้ยังฟาวเสียนะอ่าฟาว0ู 8ปดศูนย์ดอสบเซิร์ล็อกหลายนะคะแนนตัวอีหีนะหรือว่าหนึ่งแปดนะคะแนนสิเดแปดนะโอ้งามละเก้าต่ออ็ดอันนี้เดินคเดินอันนุนไหวนะ อันนี้เตยเดินโดนวหวน,นะหันใจตัวไหนลู้เดินโดนวนายนาะนะทอลู้เดินขันสาบารอตอน่นนี้แล้วนะคะแนนศูนหนึ่หรือว่าสิต่อสิโอ้เซตประคามอ่ะสิต่อสิบอ่ะคะแนนตนู้สิบสองนอสิ ยังเอาได้สวยสิต่อ10ฟฮัตุูสิบสามอ่ะน้อซีฟเต้กินคะแนนสิบห้าได้อันนี้เนี่ยยี่เดินโดนไหวนะื่อก้เต้กินลูกเดินลูกคะแนนสิบห้าได้จบคะแนนที่15บห้าแล้วสิบสี่ส อาสุดสี่ต่อเสร็จนะลกสุดท้ายนะ้อาจบเกมอเอาแต่ว่าตุ้ณนาไปสองเสร็จนะ